สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูจะสอนสระอนะคะ สระอนะคะ สระอคืออะไร สระอประสมคำอยู่ประจำตำแหน่งหลัง พยัญชนะอยู่หน้าบังอ่านดังๆกอก หมายความว่าตัวออ่างเนี่ย จะอยู่ตัวหลังนะคะ และตัวหน้าก็จะเป็นพยัญชนะ เพราะนั้นสระอเนี่ยเป็นสระพิเศษ คือจะมีพยัญชนะสองตัว ตัวแรกเป็นพยัญชนะ แต่ตัวหลังเป็นออ่างเสมอนะคะอ่ะเรียนมาดูค่ะ ขออขอ คออคอ งอองอ จอจอ ซออซอ ตออตอ ถออถอ ทออทอ ปอปอ พออพอ มอมอยอยรออรอ วอวอ สอสอ หอหอ อออ ฮอหอ ขออขอ ไม่ต้องสะกดแล้วนะคะ ขออคอ เราสะกดรอบแรกไปแล้ว งอองอ จอจอ ซออซอ ตออตอ ถออถอ ทออทอ ปออปอ พออพอ มอมอยอยรออรอ วอวอ สออสอ หออหอ อออและฮอหอค่ะ อ่า อันนี้เป็นการอ่านแบบแจกลูกนะคะ ฝึกอ่านเป็นคำทีละคำนะคะ ฝึกอ่านเป็นคำทีละคำ เวลาอ่านให้ครูฟังเริ่มต้นจากตรงจุดนี้นะคะ อ่ะ กอ กขอขอ คอคอ งองอ จอจอ ซอซอ เวลาเขียนก็เขียนแบบนี้นะคะ ตอตอ ทอทอ นักเรียนคะคำนี้ไม่ใช่นะคำนี้อ่านใหม่อ่ะ คำนี้มันถอถุงนะคะถออถอ ถออถออันนี้ทออทอปอปอพออพมอม ยอยอรออรอวอวสอสหอหออออนะคะ อ่ะ นักเรียนก็ฝึกอ่านนะคะ อ่าพร้อมพอเป็น ฝึกอ่านเป็นคำทีละสองคำจะเริ่มยากขึ้นและจะมีสระอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องคือสระที่ได้เรียนไปแล้วนะคะจะเป็นสระอะไรก็แล้วแต่คำนะคะ กอกกอากากกา มอมาขอขอมาขอ รออรอยออายารอยา มอมารออรอมารอ คออคอรออาราคอลา ขออาขางอองอขางอ พออพอดออีดีพอดี สออีสีมอมอสีมอ ขออขอดออูดูขอดูชออูชูคอคอชูคอ มอมอสอสอมอซอ พอพอดออูดูพอดู ก่อนที่จะไปอันต่อไปนะคะถ้าเรียนอ่านคล่องแล้วก็สามารถอ่านโดยไม่ต้องสะกดคำได้ อ่านแบบนี้เลยนะคะกกา มามาขอ รอยา มารอ คอรา ขางอ พอดี สีมอ ขอดู ชู คอ มอซอพอดู อ่ะผ่านนะคะ แบบฝึก ฝึกอ่านเป็นคำทีละสามคำเนี่ยมีความสำคัญมากนะคะ มันจะเป็นเหมือนบททดสอบว่านักเรียนเข้าใจบทเรียนนี้และบทเรียนที่ผ่านมาดีไหมนะคะ มออามาขอขอดออูดูมาขอดูชออูชูคออคอรอรอชูคอรอ ซออซอดออีดีดออีดีซอดีดี สออีสีมอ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 สีมอมอ รออรอยออายาดออีดีรอยาดี มออีมีมออามาพอพอมีมาพอ ขอขอดออีดีดออีดีขอดีดี รออีดีรออรอดออูดูรีรอดู อ่ะคราวนี้อ่านแบบไม่สะกดแล้วนะคะมาขอดู ชูคอรอซอดีดีสีมอมอ รอยาดี มีมาพอ ขอดีดี รีรอดู เอาละ อันนี้ก็จะเป็นฝึกอ่านเป็นคำทีละสามคำนะคะ และสิ่งที่รอคอยคือหน้านี้ อ่านเอาเรื่องบทที่ สิบเอ็ด แปลว่าสระอนี่เป็นสระที่ สิบเอ็ด ของสระเสียงยาวแล้วนะคะ อ่านนักเรียนดูรูป จะมีเด็กน้อยคนหนึ่ง นั่งอยู่ นะ มีต้นตาล มีปู มีรู อะไรสักอย่างสองรู อ่ะ เรามาดูกันว่าเนื้อความในเนื้อเรื่องอ่านเอาเรื่องบทที่ สิบเอ็ด นี้ จะเกี่ยวข้องกับภาพนี้อย่างไร อ่ะ ติดตามต่อไปนะคะ อ้าว มาดูพร้อมคุณครู รอ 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 ดออูดู รอดู รอ รอ ดออูดู ปออูปู รอดูปู รอ รอ ดออูดู ปออูปู ดออูดู งองู รอดูปูดูงู ปออูปู ซอโอโซ ซอเอเซ หอเอเห หออาหาเรารู ปูโซเซ เหหารู ออา ดออูดู ปออูปู ซอโอโซ ซอเอเซ หอเอเห หออาหาเรารู อาดูปู โซเซหา ขอโทษค่ะ เหหารู เอาใหม่ อาดูปูโซเซ เหหารู อ่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่นักเรียนจะอ่านให้มันคล่อง ก็คือนักเรียนก็ต้องฝึกอ่านหลายๆรอบนะคะ แล้วก็อ่านให้ได้โดยไม่ต้องสะกด รอ รอดู รอดูปู รอดูปูดูงู ปูโซเซหา เหหารู ปูโซเซเหหารูนะคะ อาดูปูโซเซเหหารู อ่า อันนี้ก็จะเป็นอ่านเอาเรื่องบทที่ สิบเอ็ด นะคะ มันเลอะคุณครู เมื่ออ่านเสร็จแล้วคุณครูก็ลบสิ่งที่คุณครูไม่ต้องการ อ่า เพื่อให้มันไม่รกเกินไป การขีดของครูขีดให้เรียนรู้ว่าคุณครูอ่านตรงไหน เพราะว่านิ้วครูชี้ใน ช่องทางที่คุณครูสอนนี้ไม่ได้ อ่ะ เรียนมาดูนะคะ คำถามท้าย ท้ายบท รอดูอะไร เขาถามรอดูอะไรนะคะ นักเรียนจะสังเกตว่าคุณครูกระดกลิ้นรอเรือเสมอเลยนะคะ รอดูอะไร อ้าว รอดูอะไรคะนักเรียน รอดูอะไร เขารอดูอะไร นี่เขารอดูปู แล้วก็ดูอะไรด้วย <coughs> ดูงูด้วย เขารอดูสองอย่างเลยนะคะ ทั้งทั้งปูและงู เพราะฉะนั้นหน้าที่ของนักเรียนก็คือเอาคำที่ครูวงด้วยสีแดงเนี่ยไปเขียนในคำถามที่หนึ่ง รอดูอะไรก็ตอบไปปูและงูนะ อ้าว ข้อที่สองถามว่าอะไร ปูหาอะไร เออ ปูมันหาอะไร ปูมันหาอะไรคะ นี่ไงคะ ปูเซโซเซเหหารู มันปูมันหาอะไรคะ ใช่แล้วนะคะ นักเรียน ปูมันหารูนะคะ อ่า มันหารูนะ ข้อต่อไป ข้อที่สามถาม แล้วใครรอดูปู ใครรอดูปู ใครรอดูปูคะ นี่ไงคะ ตัวการสำคัญที่รอดูปูคือใครคะ อา เออ นะ อาเนี่ยไม่รู้ ไม่รู้พิศวาสอะไรปูนะคะ อาเขารอดูปูนะคะ คนที่รอดูปูคืออา นี่ไง อาดูปูโซเซหารู แปลว่าอาเขารอดูนะคะ เด็กก็ตอบอา ตอบเอาเองนะคะ เอาล่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คลิปนี้คุณครูสอนเรื่อง เรื่องอะไร แน่นอนเลย สระอ ใช่ไหมคะ อ่า วงไม่สวย ไม่เอา อะไรไม่สวย ไม่เอา ลบใหม่ ไม่สวยเลอะเทอะ ไม่เอา เอาใหม่ อ่า วันนี้ขอใช้สีนี้เลย อ่ะ สระอนะคะ สระอ สระอเป็นคำพิเศษมาก คือตัวแรกเนี่ย ก็จะเป็นพยัญชนะนะคะ พยัญชนะ ชนะอะไรคะ กอไก่ ไม่ยอมหายนะคะ ดื้อด้านมากเลยนะคะ พย เอาลบใหม่ ก็จะเป็นอะไร ขอลบตรงนี้ออก ก็จะเป็นกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะ เนี่ย ตรงเนี้ย แล้วตัวหลังที่คุณครูขีดเส้นใต้ด้วยออ่าง ขีดเส้นใต้ออ่างเนี่ย สระอตัวสุดท้ายจะเป็นออ่างเสมอเลย จะเป็นตัวอื่นไม่ได้นะคะ สระอจะเป็นตัวออ่างแค่ตัวเดียวนะคะ อ้าว เพราะนั้นพยัญชนะต้นคือกอไก่ถึงฮอนกฮูกเป็นตัวอะไรก็แล้วแต่ แต่ตัวที่สองสระอจะเป็นออ่างเสมอ สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ อ่า เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ